สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดไม้กวาดเนาะครับเนาะไม้กวาดนะครับจากก้านมะพร้าวนะครับตอนก่อนแรกเนาะเฮาก็ต้องไปหา ก้านมะพร้าวก่อนนะครับก้านมะพร้าวนะครับที่มันแห้งแล้วเราก็เหลานะครับเอาเฉพาะก้านมันมาเนี่ยครับ เหลามานะครับเนี่ยครับ เหลามาพอสมควรนะครับแล้วก็นี่เลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเนี่ยครับ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟนะครับ10 บาทที่เราใช้หมดแล้วก็เตรียมมานะครับเนี่ยครับ เตรียมมาก็มีตะปูนะครับตะปูค้อนแล้วก็ ด้ามไม้กวาดนะครับที่เราจะทำไม้กวาดกันนะครับเนี่ยเลยครับ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับทุกคน ครับต่อไปเราก็เตรียมด้ามมาแล้วเนาะด้ามไม้กวาดแล้วก็จะสอดเข้าตรงนี้นะครับ สอดเลยคุณแม่ สอดไปแล้วนะครับ สอดให้ชิดตรงนี้เลยนะครับชิดตรงนี้เลยนะครับสอดให้มันชิดเลยนะครับ ถ้าสอดยากก็ใช้ค้อนตอกไปเลยนะครับ สอดเข้าไปแล้วครับใช้ตะปูนะครับ คือเราจะ เอาตะปูยึดไม้จับนะครับเนี่ยยึดไม้จับกับก้นของกระป๋องเนี่ยครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ นะครับ ก็ใช้ค้อนตอกเลยนะครับ ตะปูที่ตอกตรงนี้ก็ใช้ตะปูเล็กประมาณนี้ครับจะตอกง่าย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณ2ดอกบ่
สองดอกแล้วแต่
2ดอกก็ได้นะครับ ตอกตรงท้ายเนี่ยครับ แล้วก็มาตอกตรงนี้ยึดไว้อีกด้วยนะครับ ระวังมือเด้อ นะครับผม ใช้ตะปูนิ้วนะครับนิ้วหนึ่งเนี่ยครับตะปูนิ้วหนึ่ง
เอาอีกข้างหนึ่ง
ก็จะต่ออีกข้างหนึ่งนะครับ
ตอกอีกรัดอีกกัน
ตอกรัดกันสองข้างนะครับ ระวังมือ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเจาะรูนะครับกระป๋องกันโดยใช้ตะปูนะครับเจาะเลยนะครับ เจาะรูนะครับเพื่อจะเอาตัวนี้ไปเสียบนะครับก้านไม้ก้านมะพร้าวนะครับไปเสียบนะครับเจาะเลยนะครับเจาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยากได้ให้มันถี่ๆหรือไม่ถี่แล้วก็เจาะไปเลยนะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาตะปูน้อยเจาะ อ๋ออันนี้มันง่ายกว่ามั้ง
ตะปูน้อยมันสิเสียบบ่เข้า
เนี่ยครับผมก็ เสียบขวดเลปอนเอฟไปเรื่อยๆนะครับ เสียบไปเรื่อยๆนะครับตรงท้ายเราก็เสียบเสร็จแล้วนะ ก็เสียบไปเรื่อยๆนะครับใครชอบทีๆก็เสียบทีๆนะครับ อ่ะมาเสียบก้านกันนะครับ นี่เลยครับก้านมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็เอามาเสียบเลยนะครับ แม่กำลังเสียบแล้วนะครับ นี่เลยครับเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะจริงๆมันคือไม่ใช่กระป๋องนะครับ <laughs> มันคือขวดไลปอนเอฟเนาะเมื่อต้นคลิปอาจจะพูดผิดไปนิดนึงนะครับมันคือขวดของไลปอนเอฟนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมันหมดแล้วเราก็เก็บขวดไว้นะครับเอามาดัดแปลงทำเป็น ไม้กวาดนะครับ เห็นไหม เสียบไปเรื่อยๆนะครับ
เวลากดมันจะบ่หลุด
คือว่าไม้กวาดที่บ้านนะครับแม่จะเป็นคนทำเนี่ยทำแบบนี้นะครับทุกครั้งเลยไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับ ครับเริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกคน ผมจะมาบอกนะครับว่าสาเหตุที่แบบเราไม่เสียบรูตรงนี้ไว้ให้มันเสร็จหมดแล้วค่อยเสียบตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันจะเสียบง่ายแล้วมันตรงนี้ มันจะเต็มนะครับคือก้านมันเต็มตรงนี้แล้วมันจะไม่แฟบนะครับตรงนี้มันจะทำง่ายกว่านะครับนี่คือสาเหตุที่เราไม่เจาะครั้งเดียวแล้วค่อยเสียบนะครับ เราค่อยๆค่อยๆเจาะ
หรือว่า
ขวดแล้วก็ค่อยเสียบไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีวิธีแนะนำนะครับถ้าเราอยากจะให้มันแบบบางทีตะปูมันอาจจะเสียบตรงนี้ยากเนาะให้เราเอาไปลนไฟนะครับเสียบมันจะง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะครับลนไฟก็เสียบลนไฟแล้วก็เสียบครับมันจะเร็วมากๆนะครับเนี่ยลนไฟนะครับแล้วก็เสียบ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 แป๊บเดียวเสร็จนะครับอันนี้ไม่ได้ลนไฟเนาะอาจจะดูติดๆขัดๆนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่แบบว่าเราแบบ คือเสียบรูไปด้วยแล้วก็เสียบก้านไปด้วยเพราะว่าเราจะให้มันสับวางเนาะภาษาอีสานเอิ่นสับวางให้มันแบบว่า เนี่ยครับ ให้รูกับตรงนี้มันคนละไอ้นี่กันนะครับมันจะสวยงามนะครับ
นั่งลงก็ได้
จริงๆเวลาที่เรา เจาะรูนะครับอย่าให้มันถี่มากนะครับเพราะว่าคือมันจะเบียดกันเกินไปแล้วเวลาเราเสียบด้านบนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเสียบยากนะครับ ให้พอดีพอดีนะครับทุกคนเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสวยสวยงาม ใกล้เสร็จแล้ว เสียบไปเรื่อยๆ คือไม้กวาดอันนึง ใช้เวลาทำไม่นานนะครับเราเตรียมอุปกรณ์มาเนี่ยครับไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราจะเสียบมาถึงแค่ประมาณนี้นะครับ ขวดเนี่ยครับตรงสัญลักษณ์นี้ก็ได้นะครับขวดไลปอนเอฟเนี่ยเสียบมาถึงแค่ประมาณนี้นะครับมันจะพอดีสวยนะครับ เนี่ยครับมันจะพอดีเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองกวาดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปลองกวาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกวาดดูนะครับทุกคนนะครับมันจะพอดีนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะด้วยนะครับกวาดง่ายนะครับ กวาดง่ายมาก คือดีมากนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับทุกคนยิ่งเรากวาดไปเรื่อยๆนะครับมันยิ่งจะเสียบมันจะคือเหมือนแรงที่เรากวาดมันจะดันตรงนี้เข้านะครับ ดีมาก กวาดมากกวาดได้ง่ายมาก ดีมากครับ ง่ายมาก เนี่ยดีมากนะครับ แล้วทีนี้นะครับ คือเราเมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆเนาะมันอาจจะมีหักมีหลุดนะครับเราก็สามารถที่จะคือไม่ต้องทิ้งตรงนี้นะครับคือถ้าสมมติว่าตัวนี้มันหลุดหมดไม่ต้องทิ้งนะครับเราก็ ไปเหลาไม้นะครับมาเสียบใหม่ได้นะครับคือเสียบได้ตลอดนะครับ เนี่ยครับ คือดีมากนะครับ อย่างไม้อันนี้นะครับคือเนี่ยดูสภาพนะครับคือมันใช้งานมานานมากแล้ว คือเมื่อตรงนี้มันหักนะครับเราก็จะดึงออกนี่คือเราดึงออกแล้วเรามาเสียบใหม่เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมคือสังเกตนะครับเนี่ยคือ ไม้กวาดอันนี้ใช้งานมานานมากแล้วนะครับพอมันเหมือนว่าเรากวาดไปเรื่อยมันหักมันเริ่มสั้นนะครับ เราก็ ถอดทิ้งนะครับแล้วก็เอามาเสียบใหม่นะครับนี่คือที่เราถอดทิ้งไปนะครับเราเอามาเสียบใหม่นะครับ นะครับ อันนี้อันใหม่เพิ่งทำนะครับแต่นี่อันเก่าแล้วก็ถอดตรงนี้ออกแล้วเราก็เอาอันนี้มาเสียบใหม่นี่ครับผม